สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาฝึกสังเกตประสบการณ์สอนชั้นปีที่ 1 จากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ และสาขาวิชาพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปวิดีทัศน์บริบทโรงเรียนและบริบทชุมชน ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวการติมาสิงห์ภูมิ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายตรีภพเสนฤทธิ์จากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ครับ
สวัสดีครับกับผมนายพงศกรเดชภุจากสาขาวิชาคณิตศาสตร์ครับ
สวัสดีครับผมนายปาดภูรีประมลจากสาขาพละศึกษาครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุพิชาลาสาจากสาขาพละศึกษาครับ
สำหรับประเด็นบริบทสถานศึกษาก็จะเป็นประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 โดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดใต้เทิงและวัดเลียบ เป็นที่เรียนมีนายอาจบัวขาวเป็นครูใหญ่คนแรก มีครูทำการสอน 5 คน มีนักเรียน 99 คน ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 พุทธศักราช 2535 ถึง พุทธศักราช 2562 ขยายชั้นเรียนประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีนักเรียน 428 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 58 คน มีนายกรศิริ มิ่งชัย เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาในเวลานั้น สีประจำโรงเรียนเหลืองแดง สีเหลืองหมายถึงความศรัทธา ความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ความมั่นคง ความสามัคคี ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาเป็นการพัฒนามนุษย์อย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ เทคโนโลยีก้าวหน้าพัฒนาดนตรี มีพลานามัยสมบูรณ์ เอกลักษณ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเลิศทางเทคโนโลยี อักษรย่อโรงเรียน ท. จุด คำขวัญโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใจเมตตา วิชาเลิศ คติพจน์โรงเรียน ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา คือมนุษย์ที่สมบูรณ์ รายละเอียดโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบล ตั้งอยู่เลขที่ 1 สุนทรวิมล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34000 เบอร์โทร 045254669 สภาพบริบทโรงเรียน การเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยนักเรียนมีความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยี สามารถนำความรู้ด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพัฒนาตนเองและแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ให้มีความก้าวหน้าทางด้านการเรียนและการใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องเหมาะสม ด้านศิลปะ ได้แสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรี นาฏศิลป์ โดยได้ปฏิบัติเป็นผู้สืบทอด เผยแพร่ และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่สืบไป
สำหรับข้อมูลบุคลากรของโรงเรียนและข้อมูลนักเรียนนะครับจำนวนครูและบุคลากร 53 คนจำนวนนักเรียนรวม 326 คนนะครับโครงสร้างการบริหารนะครับนำโดยท่านผู้บริหารนายปรีชาสุขศรีและท่านรองผู้บริหารสถานศึกษานายธนพลตันสมรสและนายเทพิทักษ์พลสวัสดิ์ครับแผนผังบริเวณโรงเรียนนะครับนี่ก็เป็นแผนผังบริเวณโดยประมาณนะครับจำนวนพื้นที่โรงเรียนทั้งหมด 4 ไร่ 300 ตารางวาครับบริเวณที่ตั้งของโรงเรียนนะครับทิศเหนือจรดเขื่อนธานีทิศใต้จรดถนนชุมชนโรงไฟฟ้าหาดวัดใหญ่ทิศตะวันตกจรดถนนสุนทรวิมลทิศตะวันออกจรดชุมชนคุ้มบูรพาครับระบบการบริหารจัดการโรงเรียนนะครับวิสัยทัศน์จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพได้ตามมาตรฐานการศึกษาส่งเสริมผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศตามอัจฉริยภาพดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานครับพันธกิจนะครับผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาเป็นเลิศตามอัจฉริยภาพดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานครับสำหรับด้านยุทธศาสตร์และกลยุทธ์นะครับมีทั้งหมด8ยุทธศาสตร์นะครับโดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพและประสิทธิภาพครับจุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนาเพื่อให้ผู้เรียนมีศักยภาพคุณธรรมจริยธรรมมีอาชีพที่มั่นคงครับ
ระบบบริหารจัดการศึกษาโครงสร้างของโรงเรียน การบริหารงานวิชาการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการเรียนการสอนสภาพแวดล้อมบรรยากาศการเรียนการสอนที่เหมาะสม และส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รายงานผลการประเมินให้คณะกรรมการการศึกษา การบริหารงานกิจกรรม จัดสถานที่กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด การแข่งขันทักษะทางวิชาการ การแข่งกีฬาต่างๆ และจัดการงบประมาณให้เหมาะสมกับกิจกรรมต่างๆ การบริหารงานบุคคล กำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรแต่ละคนให้ชัดเจน มอบหมาย ควบคุม งานตามความรู้ความสามารถของบุคลากร ดำเนินการเกี่ยวกับ การเข้ารับราชการและออกจากราชการของบุคลากรในโรงเรียน การบริหารงานงบประมาณ จัดตั้งและรับผิดชอบการใช้จ่ายงบประมาณของสถานศึกษาตามที่กฎหมายระเบียบประกาศ การบริหารงานทั่วไป จัดทำนโยบายแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายและแผนของกระทรวงศึกษา สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดำเนินการและติดตามและ ประเมินผล ส่งเสริมความเข้มแข็งในชุมชนและสร้างความสัมพันธ์กับสถาบันอื่นๆ ในชุมชนและท้องถิ่น
บริบทชุมชน ข้อมูลพื้นฐานชุมชน สภาพชุมชนบริเวณนี้ โรงเรียนมีลักษณะชุมชนแออัด มีประชากรประมาณ 12,000 คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษา อาชีพหลักของที่นี่คือ รับจ้างทั่วไป รายได้เฉลี่ยต่อครอบครัว 5,000 บาทต่อเดือน โอกาสและข้อจำกัดของโรงเรียน โอกาสได้รับการสนับสนุนจากชุมชนและองค์กรอื่นๆ ข้อจำกัด สภาพเศรษฐกิจของชุมชนค่อนข้างยากจน สถานที่สำคัญหรือโบราณสถานหรือวัตถุโบราณวัตถุ คือ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ เป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2322 มีชื่อเดิมว่าวัดใต้เทิง บุคคลสำคัญของชุมชน คือ พระราชธรรมโกศล มีนามเดิมว่า สวัสดิ์ตามศรีวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2485 ที่บ้านท่าบ้งมั่ง ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดามารดาชื่อ นายมีและนางชู แซ่อึ้ง เป็นเจ้าอาวาสวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ อุปสมบทเมื่อวันที่ 20 มีนา พุทธศักราช 2507 ณ พัทธสีมาวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศักราช 2510 ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการการศึกษา ปริยัติธรรมคณะสงฆ์ธรรมยุต จังหวัดอุบลราชธานี การศึกษา นักธรรมชั้นเอก เกียรติคุณคือ พุทธศักราช 2542 ได้รับรางวัล เสมาธรรมจักรทองคำ ผู้ทำคุณประโยชน์ ต่อพุทธศาสนา สาขาเผยแพร่พุทธศาสนาในประเทศไทย พุทธศักราช 2544 รับรางวัลเกียรติบัตรอุทยานการศึกษาในวัด พ.ศ. 2546 ได้รับรางวัลเป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง 2548 ได้รับพระราชทานรางวัลวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่น จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วัฒนธรรมประเพณีนะครับ วัฒนธรรมประเพณีของคนในชุมชนนี้เกิดจากความเชื่อทางศาสนาในอดีตนะครับ โดยมีความเชื่อทางศาสนาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่แสดงออกในรูปพิธีกรรมต่างๆนะครับ เช่น พิธีกรรมแต่งงาน พิธีกรรมบวชนาค และก็พิธีกรรมขึ้นบ้านใหม่นะครับ การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางศาสนา คนในชุมชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับ จะทำการตักบาตรในตอนเช้าที่วัด เช่น ประเพณีวันวิสาขบูชา ประเพณีตักบาตรเทโว ประเพณีแห่เทียนพรรษา และก็ประเพณีลอยกระทงนะครับ ครับผลิตภัณฑ์ในชุมชนครับ คือขนมเค้กกล้วยหอมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมของชุมชนนี้ และมีการส่งออกเข้าร้านค้าต่างๆ เป็นสินค้าจำนวนมาก และได้คำกล่าวชื่นชมเป็นสินค้าคุณภาพครับ ครับ ส่วนแผนผังของชุมชนในโรงเรียนโดยรอบนะครับ ทิศเหนือชุมชนบริเวณวัดเลียบจรดถนนศรีณรงค์ ทิศตะวันตกชุมชนบริเวณวัดใต้ วัดพระเจ้า ใหญ่องค์ตื้อจรดถนนเทพโยธี ทิศตะวันตกเฉียงใต้ชุมชนบริเวณวัดใต้ท่าจรดถนนเทพโยธีถึงฝั่งริมน้ำมูล ทิศใต้จากถนนพรหมเทพจรดชุมชนหาดวัดใต้ถึงท่าเรือวัดใต้ ทิศตะวันตกจากถนนเขื่อนธานี3จรดถนนเขื่อนธานี1ทิศตะวันออกเฉียงเหนือจากถนนพลแพงจรดถนนบุรพาใน ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ รวมอยู่กับทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้รวมอยู่กับทิศตะวันออกครับ